เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับ Showy หมีจอมขี้เกียจนะครับ ไกด์วันที่ ยี่สิบสาม วันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันกับอของสวมใส่อีก สอง ชิ้นที่เราเคยพูดถึงในคลิปที่แล้วนะครับ นั่นก็คือ Seal นะครับ แล้วก็ Ark นั่นเองว่ามันส่งผลอย่างไรต่อความเก่งกาจของตัวละครเรานั่นเองครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการทำของในช่วงเลเวล เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหมครับว่าอุปกรณ์ เก้า ช่องหลักๆ ควรทำอย่างไรบ้าง จัดออฟอย่างไรเนาะแล้วผมก็ขอยกยอดไว้ว่าอุปกรณ์ สอง ชิ้นนี้มาพูดถึงในคลิปนี้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Seal หรือก็คือตราประทับนั่นเองนะครับ แล้วก็ Ark นะครับหรือก็คือแหล่งกำเนิดพลังนั่นเอง เดี๋ยวเรามาพูดถึงทีละอย่างกันนะครับ โดยเริ่มที่ Seal ก่อนนั่นเอง Seal เนี่ยหรือตราประทับเนี่ยชิ้นแรกเราจะได้ตั้งแต่เลเวล หกสิบ แล้วด้วยซ้ำแต่ทำไมผมไม่พูดถึงมันเลย นั่นเพราะว่าในช่วงเลเวล หกสิบ นั้นไอ้เจ้าของชิ้นนี้นั้นยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ โดยวิธีในการที่เราจะได้รับ Seal เนี่ยเราจะต้องสะสมไอเทมที่จะเป็นเหมือนเพชรสีแดงแบบนี้ก่อนครับนี่เลยเจ้านี่เลยนะครับ ตามภาพนะครับ ถามว่าไอเนี้ยเนี่ยจะได้จากไหนนะครับคำตอบก็คือได้จากดันค่าประสบไอดัน อี เอ็กซ์ พี ครับเลเวลตั้งแต่ เจ็ดสิบ เนี่ยครับเราจะเริ่มได้ที่ดันผึ้งเนี่ยอันเนี้ย ดันแรกเลยครับแล้วคนทั่วไปเนี่ยจะนิยมฟาร์มดันนี้กันบ่อยด้วยเพราะว่ามัน drop เฟอร์นิเจอร์พรีเมียมนะครับที่ถ้าได้มาเนี่ยก็รวยเพราะว่ามีค่าเท่ากับห้าสิบทองนั่นเอง หรือถ้าเกิดเอาไปตั้งที่บ้านเนี่ยจะได้ status เยอะมากๆเลยนั่นเองดังนั้นคนทั่วไปก็จะ ขยันมาฟาร์มดันนี้กันนะครับเพื่อเก็บเฟอร์นิเจอร์ต่อให้ เขาเลเวลสูงๆแล้วก็ตามแต่นะครับเขาจะยังมาสแปมดันนี้เพื่อได้เฟอร์นิเจอร์กัน ก็จะได้เพชรสีแดงจาก ครับแล้วอันนี้ผมบอกเผื่อไว้เลยถ้าเกิดคุณลง เก้าสิบ นะครับก็จะ drop ทั้งเพชรสีแดงและเพชรสีทองที่เอาไว้ทำตราเลเวล เก้าสิบ ด้วยเหมือนกัน ตราเนี่ยจะมีแค่ สองขั้นเท่านั้นนะครับก็คือตรา เจ็ดสิบ แล้วก็ตราไอ้ตรา หกสิบ แล้วก็ตรา เก้าสิบ ตรา หกสิบ ครับจะกรอบสีแดงแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ แยกตามคลาสครับ แล้วก็ตรา เก้าสิบ ที่จะเป็นกรอบสีทองแบบนี้นะฮะซึ่งถามว่า สอง อย่างนี้แตกต่างกันแค่ไหน แตกต่างกันตรง status เฉยๆเลยครับ ให้คิดซะว่าเหมือนเป็น artifact สี่ดาวกับ ห้า ดาวของบางเกมก็ได้ครับ เปรียบเปรียบเทียบง่ายๆกันแบบนั้นแหละนะ ดังนั้นสำหรับเลเวล หกสิบ ครับ เราไม่ซีเรียสมาก craft ได้ให้ craft เลย แล้วตีบวกเลยนะครับ เรายังไม่สน option นะครับ เพราะ option ดีๆเนี่ย ยังไม่ส่งผลต่อตัวเรามากนักนะครับ คือไม่มี option ตรงนี้ยังไงเราก็ผ่าน ในเรื่องได้อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้จากการตีบวกเนี่ยก็คืออย่างที่เห็นเลยครับ คือบวกเลือดนั่นเอง นะฮะ Seal หรือว่าตราประทับเนี่ยเป็นไอเทมที่บวกพลังชีวิตให้กับเรานะครับตีบวกได้สูงสุด สิบห้า ระดับนะครับ ซึ่งบวก สิบห้า แบบนี้ก็คือสูงสุดแล้วนะครับ ให้เลือดได้เยอะมากๆเลย เมื่อเทียบกับ seal ทองนะครับ อันนี้บวกเก้านี่ยังบวกเลือดน้อยกว่าอยู่เลยนะครับ ทีนี้ตราประทับเนี่ยเมื่อเรา craft มานะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเดี๋ยว craft ให้ตัวหนึ่งอ่าหนึ่งชิ้นนะครับ อ่านี่ฮะ craft มาตั้งหนึ่ง เราจะสังเกตว่าตราประทับทุกชิ้นนะครับ เมื่อ craft มาเนี่ยจะมี option แค่หนึ่งแถวเสมอ ต่อให้ craft สิบชิ้นมันก็มีแค่หนึ่งแถวเสมอครับ แต่ option ทุกชิ้นจะไม่เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวผมไปทยอย craft ใหม่อีกรอบนะครับ อ่ะ กลับไปที่หน้า craft อ่ะแล้วเดี๋ยวผม craft มาอีกสักอ่าสี่อันครับ craft หนึ่งชิ้นใช้แปดสิบอ่าแปดสิบลูกแก้วแดงนะครับ จากนั้นก็เลยมีเป็นพันกว่าก็เลย craft เล่นให้ดูได้จ้ะ อย่างที่เห็นเลยนะครับว่า craft มาทุกชิ้นเนี่ย op หนึ่งแถวทั้งนั้น แต่ op ของแต่ละชิ้นที่ได้เนี่ยไม่เหมือนกันเลยครับ โดย option ส่วนใหญ่แบบเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับตราประทับก็คือจะเป็นการเสริม damage skill หนึ่งท่าของเราให้รุนแรงขึ้น ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ skill นะครับ คือบางท่าเนี่ยที่เป็นท่า damage รุนแรงมากๆเนี่ยอาจจะ buff น้อยหน่อย แต่บางท่าที่แบบ damage มันเบื้องต้นไม่ได้แรงมากมายอยู่แล้ว ก็อาจจะเสริม damage ให้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ต้น ดังนั้นถามว่าจัด op แบบไหนดีกับตราประทับเนี่ย ก็คือเราก็ควรจะเลือกให้มันเพิ่ม damage skill ที่เป็น skill หากินหลักของเรานั่นเอง ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกทีในตอนที่พูดถึง Build Skill Master Class กันนั่นเองนะครับ เพราะว่าพอถึงตอนนั้นเนี่ยแต่ละคลาสเราจะได้เห็นชัดเจนแล้วว่าใช้ skill อะไรเป็นหลักท่าไหน damage หลักท่าไหนเป็นท่าหากินเนาะเราจะได้คัด op ได้ถูกต้องครับว่าเวลาเราทำตราประทับเนี่ยแบบอันที่ใช้ยาวๆเนี่ย เราจะใช้ op แบบไหนดีนะครับ ถามว่า มันได้แค่แถวเดียวเหรอ มันไม่มีมากกว่าหนึ่งแถวเหรอทำไมของผมบวกสิบห้าเนี่ยมีตั้งสามแถวนะครับ ง่ายๆครับ ก็คือตราประทับเนี่ยตีบวกได้ ซึ่งวัตถุดิบที่ใช้ในการตีบวกก็คือก็จะเป็นเพชรสีแดงอันนี้แหละนะครับ ก็กดตีบวกไปเลยครับ เนี่ย ตีบวกติดก็เลือดเพิ่มขึ้นนะครับ ตีบวกแหกไม่มีลดลง ก็มีแค่เคาะวนไปเรื่อยๆครับ เคาะวนไปจนกว่ามันจะไม่ติด อ่ะ เดี๋ยวผมปล่อยให้มันตีบวก auto ไปจนกระทั่งถึงบวกห้าเลยนะครับ อ่ะ โอกาสสำเร็จจะค่อยๆ ลดลง ลดลง ลดลงตามระดับของการตีบวกที่ขึ้นมานะครับ ก็คือมีโอกาสแหกได้ตั้งแต่บวกสองนั่นแหละ แต่แหกแล้วของไม่หายนี่ เราก็แค่ตีบวกซ้ำครับ อย่างที่เห็นเลย อันนี้ตีบวกไม่ผ่านนะ เราก็แค่บวกซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านแค่นั้นเองครับ ง่ายๆแบบนี้แหละนะฮะ แล้วเมื่อคุณตีบวกถึงบวกห้าครับ ก็อย่างที่เห็นเลยว่า ตอนนี้ option โผล่ขึ้นมาเป็นสองแถวแล้วนั่นเองครับ นี่ แต่ option อันนี้จะเป็นลด cooldown skill หลบหลีกของเราหนึ่งวินาทีนะครับ ตรงนี้ผมลืมแล้วว่ามันลด cooldown skill ไหน อาจจะเป็น blink หรืออาจจะเป็นยกโล่ก็ได้นะฮะ สักอย่างหนึ่งอะนะครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้อีกรอบครับ ก็คือตีบวกไปจนถึงบวกสิบเราก็จะได้แถวที่สามมานั่นเอง แล้วก็บวกสิบห้าครับ เพื่อให้ได้พลังชีวิตสูงสุดนั่นเองนะครับ ง่ายๆกันแบบนี้แหละ ทีนี้ทุกท่านก็จะเริ่มเข้าใจได้แล้วว่า อ้าวจารย์แบบนี้แปลว่าถ้า op มันเกลือเนี่ย ไม่มีรีใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ ถ้ามันเกลือหรือว่าได้ออมไม่ถูกใจครับ ก็ย่อยทิ้งครับ ง่ายๆแบบนั้นแหละ ค่าค้าแปดสิบ แต่ค่าย่อยได้แค่สิบสอง นะจ๊ะ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจครับว่าทำไมคุณฟาร์มหาได้เป็นพันๆชิ้น เขาบอกเลยครับว่าการ craft ไอตราประทับให้ได้ออฟ perfect ทั้งสามแถวเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากนะครับ แต่ตรงนี้ดีหน่อยตรงที่ว่าตราประทับเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสกับมันเยอะแยะ เพราะส่วนที่ดีที่สุดของมันเนี่ยก็เริ่มได้ตั้งแต่เลเวลเก้าสิบครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าออฟคุณลงตัวเมื่อไหร่เนี่ยตีบวกสิบออฟลงตัวแบบสวยๆสักสองแถวอย่างเงี้ยหรือสามแถวอย่างเงี้ยเราก็แค่บวกต่อไปให้ถึงบวกสิบห้าแล้วเราก็ใช้ยาวๆจนท้ายเกมตอนนี้ครับ ยังไม่มีตราประทับที่ใหม่กว่านี้ออกมา นั่นแปลว่าไอการลงทุนเกี่ยวกับตราประทับเนี่ยค่อยๆทำครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาขวนขวายซื้ออะไรจากตลาดมานะไอไก่ของชิ้นนี้นะครับ คือถ้าเกิดได้ออฟตรงตัวมันก็ดีนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีตอนพูดถึง build skill ของแต่ละสายในเกมนะครับว่าเราอยากได้ออฟแบบไหนจากตราประทับกันบ้าง แต่ณตรงนี้ก็เป็นไกด์ทำของก็ขอให้พูดแค่ว่า ช่วงต้นเกมครับเลเวลหกสิบ ครับอันนี้มาชิ้นเดียวพอ แล้วรีบบวกไปให้ถึงบวกสิบห้าครับ ไม่ต้องสนหรอกครับว่าได้ออฟอะไรนะฮะ แค่ถ้าเกิดมันออกของสายไหนมาเยอะมากๆ แล้วมันดูดีก็แค่ย้ายไปเล่นสายนั้นก่อน แค่นั้นเอง และเลเวลเก้าสิบครับ ชิ้นแรกเราก็ยังควรจะทำแบบเดิมก็คือบวกสูงๆไว้ก่อนครับ เอาเลือด แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาเริ่มพิถีพิถันทำออฟจริงจังแบบว่าเอาให้มันสวยๆนะ สวยสองแถว สวยสามแถว อะไรก็ว่าไปนะครับเพชรเนี่ยมัน drop มาเรื่อยๆ drop จนเกลื่อนนะครับ ที่ตัวหลักของผมตอนนี้มีประมาณ สองหมื่น กว่าเพชรแล้วอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ขายต่อก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ย อย่างดีนะ ที่มันเอาไป craft ตัวรองได้นะครับ ก็จบกันไปสำหรับ ตราประทับหรือว่า seal นั่นเองนะฮะ เข้าใจไม่ยากครับ ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจก็ถามไว้ที่คอมเมนต์ของคลิปได้เลยจ้ะ ต่อไปเราไปดูอย่างที่สองครับ ที่เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากกว่านั่นเองนั่นก็คือ Ark โดย Ark เนี่ยจะเริ่ม craft ได้ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ แต่การที่เราจะฟาร์มของมาอัปเกรดได้เนี่ย เราจะต้องผ่านเนื้อเรื่อง อี พี สิบสาม นะครับ แล้วเราต้องมาตีบอสตัวนี้ Nebulous นั่นเองครับเนี่ยดันเลเวลหนึ่งร้อยห้านะครับ เนี่ย แล้วเราจะต้องลงดันนี้สแปมวนไปครับ เพื่อเก็บสะสม Ark Stone หรือเจ้าไอของสีกรอบเหลืองๆชิ้นเนี้ยนะครับ มาอัพเลเวลมันนั่นเองครับ โดย Ark เนี่ยจะมีให้ craft ทั้งสิ้น แปด รูปแบบครับ นี่เลยนะครับแปดชิ้นตามนี้เลยครับ ชิ้นแรกครับ สีแดงธาตุไฟ อันที่สองครับ สีฟ้าธาตุน้ำแข็ง อันที่สามครับ สีเขียวธาตุสายฟ้า อันที่สี่ครับ สีน้ำตาลธาตุดิน อันที่ห้าครับ สีเหลืองธาตุแสง อันที่หก สีม่วงธาตุมืด อันที่เจ็ด สีขาว Ark ป้องกันครับ และอันที่แปดครับ สีน้ำตาลดำ Ark ไร้ธาตุนั่นเอง โดยทั่วไปเราควร craft อันไหนดีนะครับ ถ้าเกิดคุณขี้เกียจจำขี้เกียจใส่ใจนะครับ ผมตอบง่ายๆเลยครับ คุณควร craft ธาตุแสงนะครับ สีเหลือง เพราะมันคือ Ark ที่รุนแรงที่สุดและใช้ง่ายที่สุดในบรรดาทั้ง แปด ชิ้นนี้ ส่วนถ้าเกิดใครอยากรู้แบบละเอียดว่า Ark แต่ละชิ้นทำอะไรได้ กรุณาเช็ค mega sheet ของผมนะครับ ทุกคนที่เล่นเกมนี้น่าจะมีชีตของผมหมดแล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ Ark ที่ทำ damage แบบดีกับเฉพาะสาย ยกตัวอย่างเช่น Ark ธาตุดินมีความสามารถในการลดเกราะป้องกันศัตรู ก็อาจจะเหมาะกับคนที่มีไม่มีภูตสัตว์เลี้ยง หรือว่าผู้ช่วยที่มี skill ลดป้องกันครับ อาจจะแรงกว่าธาตุแสงได้ในสำหรับบางคน หรืออย่าง mage ที่มีปฏิกิริยาพิเศษ เวลาที่เราใช้ skill ธาตุไฟหรือโจมตีออกไปเป็นธาตุไฟ ก็ทำให้สำหรับ mage แล้วเนี่ย Ark ไฟเนี่ยจะส่งผลดีเป็นพิเศษนอกเอ่อเหนือกว่าสายอื่นๆ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจำอะไรยิบย่อยแบบนี้ครับจำง่ายๆครับทุก class craft ธาตุแสงจบแค่นั้นนะฮะเมื่อ craft มาแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยก็ใส่ได้นะครับ ทีนี้เมื่อใส่มาแล้วหน้าตาเป็นยังไงแต่คุณดูนะครับอ่ะเห็นไหมเห็นหอกปักลงมาตะกี้ไหมครับ มันคือความสามารถของ Ark ครับ ก็คือเวลาเราโจมตีด้วย skill หรือว่าด้วยการโจมตีปกติก็ตามแต่ครับ ถ้าเกิด Ark ไม่ติด cooldown ครับ มันก็จะมีการโจมตีพิเศษของ Ark ออกมา อย่างเช่นตะกี้ก็คือเป็นหอกปักลงมาตรงๆเลยทำ damage เพิ่มเติมนั่นเอง ถามว่า damage หอกปักตะกี้นั้นแรงเท่าไหร่นะครับ เราต้องไปดูที่ Ark นี่ครับ มันเขียนไว้ว่า damage เจ็ดร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ธาตุแสง ว้าว skill เราหนึ่ง skill แรงเท่าไหร่เองนะ ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ Ark อันนี้ที่เลเวลหนึ่ง เจ็ดร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์อัพเต็มเลเวลสิบครับ สองพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ แรงมากๆ บางทีเราทุบ skill หนึ่งเนี่ยแสนสองแสนเนี่ยหอกปักลงมานี่เป็นล้านแล้วนะครับ ดังนั้น Ark เนี่ยจึงเป็นส่วนเติม damage ในช่วงกลางเกมไปจนถึงท้ายเกมที่รุนแรงมาก เมื่อคุณปลดล็อก Ark เมื่อไหร่ควรรีบสแปมดันเพื่ออัปเกรดมันให้ถึงเลเวลสิบโดยเร็วที่สุดครับ เนี่ยสแปมหาหินเนี้ยลงวนไปครับเพื่อเอามาอัพเลเวลนะ จนตันสิบเลเวลเลยครับ โอเคไหม เพราะว่าสเกลต่อเลเวลของ Ark เนี่ยดีมากจริงๆ แล้วคุณก็จะเริ่มถามอีกต่ออีก อ้าวจานมันขึ้นมารายละเอียดเต็มไปหมดเลยเนี่ยทำไมสีขาวแค่ด้านบนไอ้สีเทาๆสองอันเนี่ยปลดล็อกตอนเลเวลไหนครับคำตอบก็คือปลดที่เลเวลหนึ่งเนี่ยแหละ แต่มีเงื่อนไข โดยเงื่อนไขเนี่ยจะถูกกำกับเอาไว้ว่า หาก option ที่กำหนดครับเอ่อถึงตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป อันเนี้ย Ark ก็จะทำการปลดปล่อยการโจมตีเพิ่มเติมออกมานั่นเอง อย่างตะเกียเนี่ยครับผม skill ผมมี buff แม่นยำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ ตอนนี้แม่นผม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอผม buff แม่นยำมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือเกิน cap ห้าสิบเปอร์ มันก็ขาวขึ้นมาแป๊บหนึ่งหากใครสังเกตช็อตเมื่อกี้นะครับ ก็บ่งบอกว่า orb ด้านล่างเนี่ยพร้อมทำงานแล้ว แต่ถ้าเกิดอยากให้มันติดตลอดเนี่ย ผมก็แค่เอาการ์ดแม่นยำมาใส่ครับ ก็คือการ์ด หนอนเขียวถูกไหมแย้เขียว นี่ใบนี้ นี่ นี่ สวมใส่ คราวนี้แม่นยำผมก็จะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา แล้ว option สองอันด้านล่าง ก็จะทำงานตลอดเวลาเหมือนกัน เพราะว่าผมปรับเงื่อนไขในการติดแถวสองแถวสามนี้ให้เป็นแม่นยำนะครับ อ่ะ เผื่อใครยังสมองไหลอยู่นะครับ ให้สังเกตครับ นี่คือการโจมตีของ Arc แบบอัปเกรดครับ คือพอแม่นยำผมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ คุณจะสังเกตว่ามันไม่ใช่แค่หอกปักลงมาโง่ๆอย่างเดียวแล้ว แต่ว่า ตรงที่หอกปักลงมาคุณเห็นไหมว่ามีเหมือนเป็นหอกปักล้อมรอบแล้วก็ทำ damage แช่ที่พื้นต่ออีกประมาณ ห้า วินาที นี่คือความสามารถเพิ่มเติมของแถวที่สองและแถวที่สามเองครับว่า ถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขที่ status ของเราถูกต้อง Arc ก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมนะ โดยเงื่อนไขส่วนใหญ่จะเหมือนกันหมดครับ ก็คือกำหนดหนึ่ง option ครับ และเราจะต้องมี option นั้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวละครของเรา โดยถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า Arc ของเราเนี่ยมีเงื่อนไขเป็น option อะไร นี่ครับ ตรงหน้า re option เลย แถวบนสุดจะเป็นเงื่อนไข off เงื่อนไขนะครับว่าเราอยากให้มันติดที่เงื่อนไขอะไร นี่แหละครับ ถ้าเราตั้งไว้ clean hit แปลว่า นับที่ status แม่นยำเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราตั้งเป็นเงื่อนไข พี เอส แปลว่า ตั้งให้ Arc มันปลดปล่อยพลังที่ค่าเจาะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบหลีก ห้าสิบ บล็อก ห้าสิบ crit rate ห้าสิบ ต้าน cri ห้าสิบ ดังนั้นมันก็เลยมีหลากหลายรูปแบบครับว่าจะให้ Arc เนี่ยแสดงพลังเต็มที่ออกมาด้วย option อะไรนะครับ ส่วนแถวสองและแถวสามเนี่ยหลักๆจะเป็นเพิ่มความสามารถเล็กๆน้อยๆหนึ่งอย่างที่แถวสองครับ ซึ่งความสามารถที่แถวสองที่เราต้องการนั้นก็คือลด cooldown สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ลด cooldown การปลดปล่อย Arc จากตะกี้เนี่ยมันโจมตีหนึ่งครั้งทุกๆ สิบสอง วินาที ถ้าเกิดเราใส่ orb ลด cooldown สามสิบสามเปอร์ไปเนี่ย จาก สิบสอง วิก็จะเหลือ แปด วินาทีนั่นเองครับ ไวขึ้นตั้ง สี่ วินาทีเลยนะ หอกปักลงมาไวขึ้น ก็แปลว่า damage เยอะขึ้น ถูกไหม damage จาก Arc นี่ไม่เบาเลยนะครับ ส่วนอันที่สามครับ จะส่งผลต่อขนาดการโจมตี ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นแถวที่ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ ดังนั้นการทำ Arc ครับ สิ่งแรกที่เราควรทำถ้าเกิดเรามีขวดแดงเหลือเยอะก็คือ เราควรตั้งเป้าไปที่การรี option แบบอิสระให้ได้ลด cooldown สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก่อนครับ เนี่ยอาจจะหมดหินกับตรงนี้เนี่ย orb เนี่ยครับประมาณ หนึ่งร้อย ก้อนเลยก็ได้ หรือถ้าเกิดใครดวงดีสิบก้อนออกก็ยินดีด้วยนะครับ พอออก option นี้เสร็จครับ ล็อก option นี้ไว้ จากนั้นรีให้เงื่อนไขออกเป็น clean hit หรือว่าค่าแม่นยำ เพราะในบรรดา status ทั้ง หก ที่เป็นเงื่อนไขของการออก Ark นั้น แม่นยำทำง่ายที่สุดครับ และส่งผลต่อ damage ที่ดีที่สุดของเรานั่นเอง จากไกด์การทำ damage ถูกไหมครับ วันที่ ยี่สิบ ว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยแม่นยำ ห้าสิบ กับ cri ห้าสิบ แม่นยำให้ damage เยอะกว่า และทำง่ายกว่าด้วย วิธีที่เราจะทำค่าแม่นยำให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆนั้นนะครับ นี่เลยที่เราไกด์ทำของไปเมื่อรอบที่แล้วถูกไหมว่าถุงมือและรองเท้าควรเป็นกรอบหนามที่ status หลักแม่นยำ ชิ้น สอง ชิ้นนี้จะให้ชิ้นละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ยี่สิบ นะครับ การ์ดแย้ให้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ดาว สิบ พอมาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะมี สิบ ดาวกันทุกคนแล้วถูกไหมครับ คงไม่มีใครขี้เกียจฟาร์มตัวนี้กันหรอกเนาะ ถึงตรงนี้แม่นยำน่าจะประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ปิดท้ายด้วยการทำภูตสัตว์เลี้ยงที่ skill หลักเป็นค่าแม่นยำ เจ็ด ดาวนะครับ เจ็ด ดาวให้อีก สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ที่เหลือคุณก็ไปหาเพิ่มเติมบวกลบจากเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน หรือจากการตีบวกหรือการ re-op ของเล็กๆน้อยๆครับ ให้มันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยทั่วไปถ้าเกิดทำของครบ สี่ อย่างนี้เนี่ยแม่นยำคุณจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้โดยไม่ยากเย็นครับ และช่วง late game ครับที่ถ้าเกิดเฟอร์นิเจอร์หรือว่า item ของคุณไปเลเวลสูงกว่านี้เนี่ย การทำแม่นยำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะทำได้ง่ายกว่านี้ และทำให้เราอาจจะดึงปัจจัยอะไรบางอย่างออกได้ อย่างเช่น เปลี่ยนการ์ดแม่นยำออกไปใส่การ์ด damage หรือเปลี่ยนถุงมือรองเท้าจาก option แม่นยำไปใส่ option ที่ดีกว่า อย่างเช่นบล็อกเป็นต้นอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนถาม เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าผมทำตัวเป็นทีมถึกอย่างเงี้ย แล้วแบบผมเปลี่ยนเงื่อนไขการติด Ark เป็นบล็อก ห้าสิบ ได้ไหม ก็ได้นะ คือถ้าเกิดใครเป็นสาย พี วี พี จ๋าๆครับ การทำแบบนั้นเนี่ย อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ อย่าง Ark ป้องกันเนี่ย โดยทั่วไปที่ผมเจอใน พี วี พี แบบทีมถึกมากๆเนี่ย เขาจะใช้ทำแบบนั้นเหมือนกัน ก็คือถุงมือรองเท้าครับ ออฟแม่นยำ ภูตแม่นยำ การ์ด เอ้ย ไม่ใช่ ถุงมือรองเท้าออฟบล็อก การ์ดบล็อก ภูตก็บล็อก แล้วก็ตั้งเงื่อนไข Ark ป้องกันให้เป็นออฟบล็อกแทน ก็ยืนทั้งวันเลยครับ ดังนั้น Ark เนี่ยจึงอ่าเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนา gameplay ในช่วงท้ายเกม แล้วก็เป็นตัวกำหนด build ของเรามากขึ้นครับว่าจะไปสุดทางด้านลงดันตีบอสหรือว่า พี วี พี นั่นเอง Ark มีหลายรูปแบบนะครับ มันไม่ได้ใช้งานได้ดีแค่อย่างเดียว แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีวิธีการใช้งานที่ต่างออกไป ผมแค่มานำเสนอแบบง่ายๆเท่านั้นว่าสำหรับมือใหม่แล้วเนี่ยเราควรพิจารณาทำอะไรดี ซึ่งผมก็โฟกัสให้ง่ายๆว่า อันดับหนึ่งคุณไปทำแม่นมาให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง craft Ark ธาตุแสงมา แล้วก็ไป re-op ตามที่ว่ามาใส่แค่นั้นนะครับ ส่วนใครอยากลงลึกนะครับ ก็เดี๋ยวมานั่งคุยกันใน Discord หรือว่าถามเอาไว้ในใต้ใต้คลิปเลยครับ พร้อมยินดีตอบได้ทุกเมื่อนะ และนี่คือสาเหตุนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเตรียมตัวทำ แม่นยำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบ เพื่อให้เราสามารถทำ Ark ได้แบบประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปต่อหลังเลเวลหนึ่งร้อยสิบ Ark ทุกคนควรจะเลเวลสิบแล้วนะครับ ไม่ต้องรีบเก็บเลเวล ไปปั่นเลเวล Ark ก่อนจ้ะ และนี่คือการทำของทั้งสองชิ้นสุดท้ายของเราในช่วงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือ ตราและก็ Ark นั่นเอง หวังว่าทุกท่านจะ เข้าใจนะครับ ก็พยายามทำคลิปออกมาให้ย่อยง่ายที่สุดแล้ว และก็ไม่นานเกินไป เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นคิวของทางด้านการจัด skill ของตัวละครแล้วครับ เพราะว่าพอถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะประมาณเลเวลหนึ่งร้อยแล้ว แล้วก็อาจจะถึง Master Class กันแล้วก็ได้ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าแต่ละสายนะครับ จัด skill แบบไหนบ้างใน Master Class ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เล่นถึง Master Class ทุกสาย ดังนั้นก็อาจจะมีการดึงข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่ แต่ว่ารับรองครับคุณดูที่คลิปของผมเนี่ยจะสามารถเข้าใจได้แน่นอนว่าต่อให้ผมไม่ได้เล่นเอง แต่ผมทำความเข้าใจครบทุก skill แน่นอนว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้ skill นี้ และผมสามารถบอกได้ว่า ถ้าสมมุติว่าคุณยังทำไม่เสร็จ คุณมีทางเลือกใช้ skill ไหนแทนได้ เดี๋ยวผมเอามานำเสนอให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับทุกท่าน ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า